6 อาหารลดคอเลสเตอรอลห่างไกลไขมันอุดตันเส้นเลือด คุณทราบหรือไม่ว่าอาหารบางชนิดสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้จริง หากคุณหรือคนที่คุณรักต้องการห่างไกลจากปัญหาไขมันอุดตันเส้นเลือดวิดีโอนี้จะพาไปดู 6 อาหารที่ง่าย และดีต่อสุขภาพเหมาะกับผู้สูงอายุ อะโวคาโดอุดมด้วยไขมันไม่อิ่มตัวที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิด LDL ซึ่งเป็นตัวการของไขมันอุดตันเส้นเลือดอีกทั้งยังช่วยเพิ่ม HDL หรือไขมันดีที่ปกป้องหัวใจ การเพิ่มถั่วและธัญพืชไม่ขัดสีในมื้ออาหารจะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายเช่นอัลมอนด์ที่อุดมด้วยไฟเบอร์ และกรดไขมันที่มีประโยชน์แบบจัดเต็ม ปลาแซลมอนเต็มไปด้วยสารโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์และป้องกันการสะสมของไขมันในหลอดเลือดเลือกทานแบบย่างเพื่อรักษาคุณค่าทางอาหารให้ครบถ้วน ผักอย่างคะน้าและปวยเล้งมีไฟโตสเตอรอลที่ช่วยดูดซับคอเลสเตอรอลจากระบบย่อยอาหารเลือกปรุงแบบง่ายๆ นึ่งหรือผัดเบาๆ เพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น